แล้ว เส้นผมในรถ เส้นผมในรถนะอ่า รถลุงพลนะ คนตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดคนขึ้นเป็นร้อยคน ขึ้นมาบนรถเป็นร้อยคน แล้ว เส้นผมที่มันมาอยู่ในรถนั้นน่ะมันจำเป็นจะต้องเป็นลุงพลเอามาไหม สืบสวนไม่ชอบ มันมาได้ไหมล่ะแบบนี้ เพราะว่าอย่างรถผมอย่างเงี้ย วันหนึ่งเนี่ยคนขึ้นประมาณ สิบ ถึงยี่สิบคนรถผมนะ รถผมเนี่ยคนคนจะขึ้นนั่งรถเนี่ยประมาณสิบถึงยี่สิบคน อย่างเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นไปแล้วสามคนเออเมื่อเช้านะ เมื่อเช้านี้ก็มีขึ้นมาแล้วสามคนนะฮะ แล้ว ลุงพลน่ะช่วงนั้นน่ะคนขึ้นรถเยอะมาก คนขึ้นรถเยอะมาก ใช่ไหม สวัสดีจ้าพี่สายทอง พี่ดาสวัสดีครับ เพชรเพชรสวัสดีครับ ถูกต้องไหมเจรถ อ่า คนขึ้นรถเยอะมาก แล้วเส้นผม ที่จะขึ้นรถที่จะมาอยู่ในรถอ่ะมันจำเป็นจะต้องมากับลุงพลไหม หนูสะดอขึ้นนั่งรถลุงไปตามหาผลไม้ต้องดูด้วยว่าโดนค้นตอนนั้นเลยหรือจากหลังหลังจากเหตุการณ์หนึ่งเดือนหลังจากเหตุการณ์หนึ่งเดือน สวัสดีตอนเช้าคุณอิสระเมื่อวานดูป้ากับย่าพามาเราร้องไห้ตามเลย ยังไม่เลิกร้องอีกเหรอ พี่แก้วสวัสดีครับแก้วสมุย โซเชียลแคมสวัสดีครับท่าน เออเมื่อวานได้ข่าวว่าโซ ได้ข่าวว่า มีมีมีช่องไหนมาบอกว่าพ่อใหญ่นิรนามตายเหรอเป็นอะไรตาย นะโซเชียลแคม เจ้าพ่อใหญ่นิรนามเห็นว่าพ่อใหญ่นิรนามตายเป็นอะไรตาย ครับ อ่าน้ำเอ็นสวัสดีครับทวิน ทองบูนพี่ไพ พี่ไพสวัสดีครับผม <coughs> มาคุยเรื่องนี้ก่อนคุยเรื่องนี้ก่อน สืบสวนไม่ชอบนี้ก่อน นะ แม่วิภาสวัสดีจ้า คือ เส้นผมในรถในรถผมเนี่ย เส้นผมในรถผมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคนขึ้นมาตั้งเท่าไหร่ ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครพูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มี แต่คำวินิจฉัยเขาบอกว่า ดี เอ็น เอ ที่ไม่มี เพราะว่าแดดมันร้อนและฝนมันตก เลยทำให้ ดี เอ็น เอ ไม่มี สองแปดแปดก็มานะ ซึ่ง ตามหลักความจริง ดี เอ็น เอ ไม่มีมันก็คือไม่มี ถูกต้องไหม กำลังจะนอนพอดีจะตีสามแล้วหลับไปเลยครับอ่าเดี๋ยวตื่นมาค่อยมาดูย้อนหลังนะจะได้มีโฆษณานะ สืบสวนไม่ชอบแอนไม่สิ้นสงสัยก็ยกประโยชน์ให้จำเลยถูกต้อง แต่ หนึ่งเส้นผม มันจับไม่ได้ว่าใครเป็นคนเอามา เห็นไหมว่าตาพลเป็นคนเอามาเห็นไหมว่าตาพลเป็นคนตัด มีมีดไหมว่าตาพลเป็นคนกัดกรรไกรไหมตาพลเป็นคนตัด ทนายไม่สอบเวลาเด็กหายกับเวลาลุงอยู่ที่สวน ไม่รู้อนอมศรีสวัสดีครับ ไม่รู้พี่จันเพน สอบหรือไม่สอบไม่รู้ แต่เท่าที่รู้คือคำว่าสืบสวนไม่ชอบของทนายรัชพลเนี่ย อ่าน่าจะมา น่าจะมานะ คือ ดี เอ็น เอ ไม่มี คนตัดไม่เห็น มีดตัดมีดตัดมันต้องเป็นกรรไกรอะตัดผมอะถ้ามีดตัดมันต้องใช้มีดมันใช้มือจับแล้วก็เอามีดเถือเถือเถือถึงจะตัดได้ ใช่ไหม แต่ในเมื่อ กรรไกรมันต้องใช้กรรไกรถึงจะตัดได้กริบกริบกริบใช่ป่ะ มีดมันตัดไม่เข้านะเส้นผมนะมีดมันตัดไม่เข้านะนอกจากมีดโกนน่ะถ้ามีดโกนน่ะตัดเข้า อาเหมยสวัสดีจ้า ใช่ไหม เส้นผมแล้วเส้นเส้นผมเนี่ยมันต้องใช้มีดกรรไกร แต่เขาบอกว่า ใน ในในในคำสืบพยานเขาบอกว่า มีดที่ตัดเป็นมีดคมเดียว ถ้ามีดคมเดียวเนี่ย มันต้องใช้สับ มันต้องมันต้องเอาอะไรมาลองแล้วก็สับโป๊กเข้าไป ใช่ไหม ติดต่อทนายรัชพลเลยค่ะปรึกษา แกยังไม่แกยังไม่ตื่นมั้งแต่กี้โทรไปยังไม่รับสายเลยแต่ส่วนมากจะเป็นลูกน้องแกเป็นคนเป็นคนรับนะ ลูกน้องแกเป็นคนรับ ถ้าคดีนี้ลงเป็นคดีแรกของไทยที่แปลก หอมเมสุขสวัสดีครับ ภาษีนาเกลือสวัสดีครับ ใช่ไหมเจรส เจรสเอาคำนี้ไป ไปคุยนะ ดี เอ็น เอ ไม่มี แต่เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ มันมันหายไปหลังจากที่ฝนตก และแดดออก คือมันไม่มีก็คือมันไม่มีอ่ะเออไม่ว่าจะเอาไปล้างไปขัดไปถูไปอะไรก็ช่างมันก็ต้องไม่มี แนะนำให้ป้าที่ดีที่สุดคือขอให้ป้าขอให้ทนายรัชพลเอา ไว้เป็นผู้ปรึกษา เพราะท่านมีข้อมูลอยู่ในนั้นเยอะที่ไม่ชอบในการทำงานของตัวตนอิสระแนะนำให้ป้าหน่อยเด้อขอท่าน ไว้เป็นที่ปรึกษาควรจะมีคน มีความรู้เอาไว้ พี่วรวิกเดวิดสวัสดีครับ ผมที่แพทย์ตัดยังอยู่ครบไหม เรียกจังเดี๋ยว ปอบแขวนรถ <laughs> กลัวทำไมสวัสดีจ้ามุมโม่ ไม่มี หาอะไรเลยมอร์นิ่งประดิษฐ์ ช่วงนั้นหน้าร้อน และไม่มีฝน ถูกต้อง มันต้องขัดมันต้องชัดอย่างนั้น จะมาเป็นทอดทอดยายพร้อมพันธ์สวัสดีจ้ะ บรรจงชาแนลลายนิ้วมือก็ไม่มีก็ เขาบอกว่าลายนิ้วมือไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีเพราะว่าฝนมันตกแดดมันออก มันเลยหายไป แต่ความจริง ไม่มีมันก็คือไม่มี มันจะบอกว่าไม่มีเพราะมันหายไป แล้วมีใครเห็นไหมว่ามันมีมาก่อน ถูกต้องไหม มีใครเห็นไหมว่ามันมีมาก่อน ลายนิ้วมือมีใครเห็นว่ามันมีมาก่อนไหม ในเมื่อไม่เห็นไม่มีใครมีมาก่อนแสดงว่าในเมื่อมันไม่มีมาก่อนมันก็ไม่มีการหาย ฟังคุณนางอเมริกาพูดดีมากค่ะเรื่องเก่าๆว่าอีแม่มีพิรุธพิรุธมันไม่เกี่ยวหรอกครับอีแม่มีพิรุธมันไม่มีใครไปแจ้งความอีแม่มันก็ไม่มีประโยชน์ เอ่อฟังหูซ้ายทะลุหูขวาได้เลยไร้ประโยชน์ครับ แล้วที่น้องหาย ไปมีฝนตกไหมไม่รู้ ใช่ไม่มีคือไม่มีใช่ไม่มีคือไม่มีถ้ามันหายแสดงว่ามันมีแล้วหลักฐานการมีอยู่มันอยู่ตรงไหนคดีเดียวในโลกไม่มีหลักฐานจับคนร้ายเข้าคุกจับคนเข้าคุกได้เออ เลมอนยาออสซี่ ใช่เหรอแดดออกฝนตก ดี เอ็น เอ หายไม่รู้ เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ มันหาย มันน่าแล้งนะช่วงฝนไม่ตก เออ อิสระสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ ดี เอ็น เอ ไม่มีมันก็คือไม่มีมันจะหายไปได้ยังไงลายนิ้วมือไม่มีมันก็คือไม่มีมันจะหายไปได้ยังไง ถ้ามันหายแสดงมันมันมี ใช่ไหมเหมือนเหมือนสคหนึ่งอย่างเงี้ยสคหนึ่ง อ่ามันมีสำเนามันก็ต้องมีต้นฉบับ ใช่ป่ะสคหนึ่งในเมื่อมันมีสำเนามันก็ต้องมีต้นฉบับ มันจะไปหายไปได้ยังไงมันหายไม่ได้ ไม่สิ้นสงสัยมีเยอะ แต่ต้องโดน ทำไมถึงต้องโดนล่ะแคท ไม่สิ้นสงสัยก็คือไม่สิ้นสงสัยดิมันจะไปโดนได้ไงอ่ะหืม